สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะเป็น Random นะคะไม่บังเอิญที่คุณเจอคลิปนี้มาดูนะคะอันนี้คือได้ไพ่มาใหม่ มาตรวจบุญกันนะคะช่วงนี้พลังคุณงามความดีของคุณกำลังหนุนนำหรือส่งเสริมอะไรให้คุณหรือว่าคุณได้มาพบมาเจอคลิปนี้นะคะอะไรที่ เป็น guideline เป็นคำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการทำความดีหรือคิดดีทำดีนะคะทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะว่าเป็น Random General ทั่วไปไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าฟังแล้วนะคะไม่โอเคหรือไม่ตรงหรือไม่ใช่หรือหงุดหงิดใจก็คือปล่อยผ่านนะคะอย่ามี จิตใจที่แบบว่าอคติเดี๋ยวมันจะเป็นบาปนะคะอะไรที่ฟังแล้วแบบว่ารู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกอึดอัดนะคะก็ เลื่อนผ่านเลยนะคะแสดงว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่แมสเสจของคุณนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย หมอโบจะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะสาธุ ขอแค่3ใบนะคะ เปิด ตรวจบุญให้คุณเนาะสาธุ ทำนุบำรุง รักษาความยุติธรรม เนี่ย หยิบยากนิดนึง เอานี้แหละ ให้ชีวิตค่ะว้าว ดูสิ เหมือนนางฟ้าเลยอะ คนที่มาพบมาเจอคลิปนี้นะคะ keyword ของคุณนะคะไพ่ตรวจบุญของคุณนะคะบุญกุศลที่คุณได้ทำหรือคุณอยู่ในช่วงของสถานการณ์ชีวิตนะคะ การทำนุบำรุงการรักษาความยุติธรรมการให้ชีวิตทีนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ขึ้นมานะคะหมอโบจะขอ ไพ่ใบแรกให้คุณก่อนนะคะไพ่ใบแรกของคุณ คือมันเป็นไพ่แห่งคำว่าการทำนุบำรุงการซ่อมแซมบุคคลนะคะ ทำนุบำรุงบุคคลเช่นบิดามารดา นะหรือผู้มีพระคุณตลอดจนถึงสถานที่สิ่งของ หรือวัดสิ่งก่อสร้าง พระพุทธรูปหรือว่า อานิสงส์นะคะจุดนี้นะคะทำให้คุณได้พบได้เจอกับคำว่าความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีทรัพย์สินมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะช่วงนี้ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่เก็ต แสดงว่าไพ่นะคะ คุณงามความดีของคุณนางฟ้าประจำตัวของคุณได้แนะนำคุณนะคะให้ทำบุญนะคะไพ่เนี่ยจะสื่อว่าคุณควรที่จะทำบุญกับผู้ที่มีพระคุณกับคุณในช่วงนี้ หรือแม้แต่ คนใกล้ตัวที่ดี หรือมัน ถ้าสมมติว่ามันนั่นก็คือกับคนที่ดีกับคุณน่ะคนใกล้ตัวก็ได้นะคะหรือการทำนุบำรุงนะคะสถานที่ก็ได้ที่เป็นสาธารณะหรือสิ่งของ บริจาคอย่างเงี้ยสาธารณะหรือว่าเกี่ยวข้องกับศาสนาก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาแต่ความสะดวกแล้วแต่ความสะดวกเพราะอะไรก็คือบุญเพราะว่าทำด้วยความว่าไม่มีเงื่อนไข นะคะทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ สิ่งที่สองขึ้นมานะคะ ก็คือ รักษาความยุติธรรมของคุณ สำหรับหลายคนหลายท่านนะคะช่วงนี้ที่คุณได้มาเจอคลิปนี้แสดงว่าคุณกำลัง อยู่ในโหมดของคำว่าความสมดุลของชีวิต ไม่ว่าการให้ความยุติธรรมกับคนอื่นหรือแม้แต่การรักษาความเที่ยงตรงความซื่อสัตย์จรรยาบรรณของคุณนะคะสิ่งนี้คุณควรจะ รักษามันนะคะให้ดีคุณน่าจะเป็นคนที่มีความแบบชัดเจนนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกมีอุดมคติที่ ไม่ใช่สิเดี๋ยว มีคุณธรรมมีคุณธรรมนะคะกว่าจะคิดคำนี้ได้ <laughs> มีคุณธรรมเที่ยงตรงนะคะว่าจะเป็นกฎหมายหรือกฎแห่งกรรมก็ตามเหมือน ถ้าใครมาเจอคลิปนี้นะคุณน่ะจะเป็นคนที่ถ้าทำผิดทำบาปคุณจะเป็นคนที่แบบ สำนึกเร็วหรือแบบผลนั้นมันจะตามทันคุณเร็วมากคุณลองสังเกตดู <laughs> เอาล่ะไพ่แนะนำว่า ทำอะไรอย่างตรงไปตรงมานะหากได้คู่ก็จงซื่อสัตย์นะคะจะดีมากๆสำหรับใครที่มาเจอกองนี้ได้คู่หรือมีคู่หรือคู่ชีวิตหรือแม้แต่อะไรก็ตามนะคะ หรือ นอกจากหมายถึงคนที่ ซื่อสัตย์ยุติธรรมแล้วอ่ะ มันเหมือนในเรื่องของคำว่าความสมดุลด้วย ไม่เอารัดเอาเปรียบคนแล้วก็ไม่ให้คนเอารัดเอาเปรียบนะคะสำหรับคนคนนี้ แสดงว่าช่วงนี้นะคะ อะไรที่ เป็นความยุติธรรมหรือมาใครมาชวนให้คุณไปอะไรที่มันรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่คุณหรือมันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ขึ้นมาแสดงว่าช่วงนี้คุณควรอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าให้รักษานะคะความยุติธรรมความเป็นตัวของตัวเองตัวคุณนั่นแหละ นะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีคำว่า ความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็มันเป็นกฎด้วยกฎแห่งผลบุญกฎแห่งกรรมต่างๆนานานะคะทีนี้ใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้ายของคุณ นะคะในเรื่องของบุญของคุณช่วงนี้พลังบุญของคุณช่วงนี้คือบางคนก็มีการแบบให้มานะคะบางคนไปทำบุญมาแล้วล่ะ กรวดน้ำมาด้วย การให้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นอันนี้คือการให้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือ ต้นไม้ก็ได้ หรือคุณไปรดน้ำต้นไม้มาก็ได้นะเนี่ย สิ่งที่มันเป็นสาธารณะนะคะล้วนเป็นสิ่งที่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเหมือนคนที่ได้ใบเนี้ย แล้วก็ ทำบุญกับชีวิตการไถ่โคกระบือปลาปล่อยปลาต้นไม้ปลูกต้นไม้บนโลกใบนี้ก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปปลูกที่ไหนหรือแบบว่าไปปลูกในวัดก็ได้แต่ถ้าคุณไม่สะดวกคือปลูกที่บ้านคุณมันก็เป็นแบบ สิ่งมีชีวิตที่เติบโตบนโลกผืนโลกใบนี้เหมือนกัน นะคะ มักจะมีคนนะคอยช่วยเหลือคุณนะคะผลบุญของคุณช่วงเนี้ย ถ้าคุณทำมาแล้วนะคุณสังเกตตัวเองว่าคุณไปทำมาหรือเปล่า อย่างเช่น การให้ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สัตว์การช่วยเหลือนะคะ นี่คือคุณจะไม่ตกระกำลำบากค่ะแล้วคุณก็จะมีสุขภาพที่ดีแคล้วคลาดด้วยนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยอ่ะ แล้วนั่นก็คือไพ่น่ะเขาขึ้นคำแนะนำว่าให้ทำบุญนะที่เกี่ยวกับการให้ชีวิตจะดีช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วง พลังงานแค่ 1-3 เดือนนะคะพลังงานของแค่ 1-3 เดือนทีนี้ มาดูนะคะว่าพรใดนะคะ ต่างๆนานานี้พรก็อยู่ในนี้แล้วนะถ้าคุณทำผลบุญเนี้ย จะกลับไปหาคุณหรือรวมไปถึง คุณเคยทำมาแล้วอดีตนะคะคุณกำลัง จะพบกับคำว่า ได้รับการสนับสนุนนะคะกับชีวิตที่แบบว่า มั่นคงนะคะแล้วก็อยู่ในคำว่าแบบ ไม่มีใครทำอะไรเราได้นะคะขอให้คุณโชคดีที่เจอคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะยืนยันพลังบุญดีของคุณไปขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเลิฟๆค่ะ